BMW R1250 GSA นะครับ คันนี้เป็นตัว Exclusive Style นะ เป็นสีพิเศษนะครับ รถปี 2021 วิ่งเพียง 9,900 กิโลเมตรเท่านั้นนะ เป็น touring ตัวจบอีกหนึ่งคันนะครับ และคันนี้เนี่ยมากับความใหม่นะ ไมล์น้อยไม่ถึงหมื่นนะครับ book service คู่มือมีมาให้แล้วนะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยมา เรามาดูความใหม่กันดูยางนะครับมิชลิน Anakee ดอกเต็มๆเหลือๆเลยนะครับ ปี๊บคันนี้เนี่ยได้มา 3 ใบนะ เป็นปี๊บศูนย์ของ BMW นะครับ สวยงาม มาดูตัวเฟรมนะครับ โช้คไฟฟ้านะ สวยงามมากๆนะครับ ดูตัวเครื่องนะสะอาดสะอ้านนะครับ มีการ์ดกัน crash bar มาแล้วนะครับของโลโบนะ แล้วก็แคชบาร์บนล่างนี่เป็นของ BMW นะครับ แล้วก็สปอตไลท์เนี่ยก็เป็นของ BMW นะครับหนึ่งคู่นะ แล้วก็มีการ์ดสปอตไลท์เนี่ยเป็นของ Wundelich นะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกสวยๆเลย แล้วเรามาดูตามซอกนะครับหม้อน้ำนะดูภายในกัน รถนี่ไม่ค่อยได้ลุยเลยนะครับ ดูจากสภาพนะ สวยงามนะครับ ขยับขึ้นมาด้านบนเนี่ยการ์ดแฮนด์มีมาแล้วนะครับ แล้วก็มีก้านเบรกก้านคลัตช์ของ Touratech นะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะ ไฟหน้าสวยงามนะครับ มีการ์ดไฟหน้าของ Wundelich มาแล้วนะ รถเนียนมากๆเลยคันนี้ สภาพดีมากๆนะครับ ตัวเตะเกียร์เนี่ยก็เป็นของ Touratech นะครับ ตัวเตะเบรกฝั่งนู้นก็เป็นของ Touratech เช่นกันนะครับ ดูเฟรมนะ ดูภายใน สวยงามนะครับ เพลาเนี่ยเนียนๆเลยนะ รถคันนี้นะครับเป็นตัว Low นะครับ ดูเบาะเหมาะกับสรีระคนไทยนะครับ แล้วก็เบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยนะ นี่ครับ สีตัว Exclusive Style นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวๆนะ ตัวจริงสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ รถวิ่งอยู่ที่ 9,900 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆ นะ ดูสภาพดีมากๆเลยนะครับ มีประวัติ service ศูนย์ทุกระยะนะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์สภาพดีมากๆเลยนะครับ เสียงวาล์วอะไรไม่มีดังเลยนะ สภาพดีมากเลยคันนี้ เราตั้งไว้ที่ 819,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา R1250 GSA อยู่สีพิเศษนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะ และได้มีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะไมล์น้อยด้วยนะครับ ผมไม่ถึงหมื่นนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ